สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องที่ติดตามทางช่อง YouTube สมรคนบ้านนอก ครับ มื้อนี้ก็มาอ่อยหนูครับ มาล่อหนู มาอ่อยหนู อยู่แถวสวนใกล้ๆ บ้านนะครับ หาอยู่หากิน นี่ครับ พื้นที่อ่อยหนู นี่ก็คืออาหารหนูครับ ข้าวเปลือกผสมรำ กะเคยมาอ่อยแล้วล่ะครับ มาอ่อย 3-4 มื้อว่าหั่น กะพอดีพักไปติดธุระ บ่ได้มา มื้อนี้ก็เลยว่าสิมาซ้ำแผลเก่า ก็บ่หลายดอกครับ บ่กี่กองเอง นี่คือพื้นที่สวนโนนบ้านเก่า แต่ก่อนนี่โนนนี่จะเป็นที่ตั้งหมู่บ้านครับ 100 ปีที่แล้ว แล้วก็เกิดโรคห่าระบาด ก็เลยได้ย้ายหมู่บ้านก็ไปตั้งซุมื้อ ก็ปล่อยรกร้างเป็นสวน มีเจ้าของนะครับ สวนไผสวนมัน ก็กลายเป็นที่ปลูกหญ้า ปลูกมันไปครับ เอาเริ่มเลยครับ มันสิค่ำแล้ว ตะเว็นกะ 4 โมงกว่าๆ แล้วครับ เดี๋ยวมันสิค่ำสิบ่ทันครับผม โอ้ คือไกลแท้วะ ก็ใส่แนวตากเอาครับ <coughs> เพื่อสิบ่ให้กลิ่นเหงื่อเฮาไปถืกกับอาหาร เดี๋ยวมันจะตื่น เอาไปวาง วางเสร็จแล้ว ก็จักสิมีหรือบ่มีล่ะครับ แล้วก็อ้อยทิ้งไปก่อน โอ้ ผักเกษตรก็หลายตัวนี้ กำลังออกอ่อนเลยครับ ยกคนแท้ นี่นะครับ เฮ็ดทางย่างไว้แล้วครับ ทางเดิน ก็ต้องเอาหญ้าออกครับ เวลาเฮาย่างเฮาเดินไปมันก็สิดัง มันก็สิบ่ดังครับ หนูมันก็สิบ่ตื่น อ้อยกองเก่าแล้วครับ นี่เฮ็ดที่ไม้ไว้ หักง่าไม้ไม้ไว้ครับ เดี๋ยวจะลืม ว่าเราต้องยืนอยู่ตรงนี้ เรายืนเข้าไปตรงนี้ ว่ามีหนูบ่ ถ้าหม่องใดที่มันเป็นเถอะไม้ก็ต้องเฮ็ดเป็นปล่องแนวนี้นะครับ สอดเข้าไปวางที่เก่าครับนี่ เห็นบ่ครับ นี่ครับ มันแล้งครับ มันแห้ง จะขอ นี่ครับ ทางย่าง ทำเป็นทางเดิน จุดยืนที่จะยิง เดี๋ยวขออนุญาตปล่อยก่อนครับ เดี๋ยวสิมาเบิ่งใหม่อีกครับว่าใกล้ๆ สิแล้วเดี๋ยวกลับมาดูใหม่ครับว่าเอาอ้อยได้จักกองครับผม <coughs> ครับ กะเรียบร้อยแล้วครับ โอ้ย เมื่อย มื้อแลงเฮาก็สิได้มาลุ้นกันแล้วครับบัดนี้ ว่าสิเป็นจั่งใด ก็มีฮอยกินอยู่สามสี่กองนี่แหละครับ ที่ผมอ้อยไว้ประมาณ 3-4 มื้อที่แล้ว ผมเอาอาหารมาล่อไว้ แต่ว่าจักสิเป็นจั่งใด ฝนก็คือสิตกบัดนี้ พี่น้องเอ้ย เบิ่งขี้ฟ้า ขี้ฟ้าก็มาแล้ว แห้งก็แห้ง แต่คันฝนตกก็ดีแหละครับ มันสิได้ฮู้ว่ามีหนูบ่มีหนู บางเทื่อมันก็สิเป็นทางเดินเก่าของมัน แต่ฝนบ่ตกใส่จักเทื่อมันก็รู้สึกว่ามันจะแป้นนะครับ จะเกลี้ยงดี ก็เลยบ่ฮู้ ถ้าฝนตกมาสิฮู้เลยครับ มันสิมีร่องรอย เพราะว่าร่องรอยเก่ามันจะหายไปแล้ว ถ้ามันฝนตกมาแล้ว ถ้ามันมีหนูมันก็สิออกมาข่วนแล้วครับ อันนี้มันข่วนบ่ได้ มันแห้ง แห้งคักครับ เอาครับ มื้อแลงมาลุ้นกันเบิ่งครับ ว่าสิเป็นจั่งใด สวัสดีครับ สวัสดีตอนค่ำนะครับพี่น้อง ก็ออกมาแล้วครับ เวลาในขณะนี้ก็ทุ่มกว่าๆ แล้วครับ ทุ่มกว่าๆ เฮาก็อ่อยหนูไว้แต่เว็น เฮาก็ออกมาจอบเบิ่งนะครับ ก็บ่เดิกดอกครับ ย่างอยู่รอบสองรอบ ก็สิประมาณว่า 3 ทุ่มกว่าๆ แล้วครับ ก็สิได้กลับเข้าเมือ มาเบิ่งว่าเฮาสิหมานบ่ครับ ซึ่งตอนออกล่าผมอาจสิถ่ายเบิ่งบ่ได้นะครับ เบิ่งจากกล้องนะครับ